คนทั้งหลายให้ถวายจีวรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่อยู่ในบรรณศาลาของตนของตน พระปัจเจกพุทธเจ้าอนุโมทนาแล้วลาจากไป นางและบริวารทำบุญอย่างนี้ไปเกิดในภพดาวดึงส์ มาในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นเกิดในกรุงพาราณสีอีกหัวหน้าช่างหูเป็นบุตรของกุดุมพีใหญ่ ภรรยาของเขาได้มาเกิดเป็นธิดาของกุดุมพีใหญ่เหมือนกัน เมื่อเจริญวัยแล้วได้แต่งงานกัน ส่วนบริวารก็มาเกิดในสกุลกุดุมพีบริวารและได้แต่งงานกันเหมือนกัน วันหนึ่งมีการป่าวร้องให้คนไปฟังธรรมในวัด พวกกุดุมพีเหล่านั้นก็ชวนกันไป ไปถึงกลางวัด ฝนตกลงมาคนพวกอื่นที่มีภิกษุหรือสามเณรเป็นที่คุ้นเคยก็เข้าไปอาศัยกุฏิของภิกษุหรือสามเณรนั้น แต่พวกกุดุมพีพันคนไม่มีญาติหรือภิกษุสามเณรที่สนิทสนมเลยจึงยืนตากฝนอยู่กลางวัด หัวหน้ากุดุมพีรู้สึกละอายในสภาพเช่นนั้นของตนจึงกล่าวกับกุดุมพีทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงดูอาการอันน่าเกลียดของพวกเราเถิด เราควรทำอย่างไรล่ะนาย บริวารถาม หัวหน้าตอบ เราต้องอยู่ในสภาพอันน่าเกลียดนี้เพราะไม่มีสถานที่อันมีคนคุ้นเคย เรารวบรวมสร้างเสนาสนะกันเถิด บริวารเห็นชอบด้วยจึงเรี่ยรายทรัพย์กัน หัวหน้าออก1,000บริวารออกคนละ500พวกผู้หญิงออก250ทำที่ประทับของพระศาสดามีเรือนยอดพันหลังเป็นบริวาร เมื่อทรัพย์ไม่เพียงพอได้ออกอีกคนละครึ่งของจำนวนเดิมที่ออกไปแล้ว เมื่อเสนาสนะเสร็จแล้วได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขตลอด7 วัน จัดจีวรถวายสงฆ์20,000 รูป ภรรยาของหัวหน้ากุดุมพีได้ถวายพระอบดอกอังกาบ และผ้ามีสีดอกอังกาบราคา1,000แล้วกราบทูลพระศาสดาว่า ด้วยอานุภาพแห่งทานนี้ขอหม่อมฉันจงมีสรีระดุจดอกอังกาบในชาติต่อไป และขอมีชื่อว่าอโนชา พระศาสดาทรงอนุโมทนา ชนเหล่านั้นทั้งหมดตายแล้วเกิดในเทวโลก มาในกาละแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมของเรานี้ คนเหล่านั้นลงมาเกิดในมนุษยโลก หัวหน้ากุดุมพีเกิดในราชตระกูล ในกุกะกุตวดีนคร ต่อมาได้เป็นพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะ คนอื่นๆเกิดในสกุลอำมาตย์ได้เป็นราชบริวาร ส่วนภรรยาของหัวหน้ากุดุมพีเกิดในราชตระกูลในนครสาคละแคว้นมัททะ พระนางมีผิวดังดอกอังกาบมีพระนามว่าอโนชาสมพระปณิธาน เมื่อทรงเจริญวัยแล้วได้อภิเษกกับพระราชาพระนามว่ากัปปินะ แห่งกุกะกุตวดีนคร แม้ทรงเสวยสุขในสิริราชสมบัติเยี่ยงพระราชาผู้มีปุญญาธิการอันเคยกระทำไว้แล้วมากก็จริง แต่ปูระภูปนิสัยอันเคยสั่งสมไว้กับพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์คอยกระตุ้นเตือนพระทัยอยู่เสมอให้น้อมไปในการหน่ายกามสุข และน้อมไปในการแสวงหาเนกขมสุข คือความสุขอันเกิดจากธรรม ทรงรู้สึกว่ากามสุขเจืออยู่ด้วยทุกข์ เจือด้วยความวิตกกังวลมีภัยมีเรื่องต้องหวาดระแวงมาก รูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะอันรวมกันเป็นกามคุณนั้น เมื่อมองด้วยสายตาของผู้มีปัญญาแล้วก็เป็นบ่วงดักสัตว์โลกให้ติดอยู่ข้องอยู่พัวพันลุ่มหลงอยู่ ภัยพิบัติอันตรายต่างๆก็ตามมา เพราะความลุ่มหลงมัวเมาในกามสุขนั้น เหมือนเนื้อที่ติดบ่วง พระองค์เป็นพระราชาทรงมองเห็นตัวอย่างของประชาชนเป็นอันมากที่ต้องถูกจองจำทำโทษ แม้ถูกตัดสินประหารชีวิตก็มี เพราะกระทำผิดอันมีกามเป็นเหตุเป็นปัจจัย บางรายข่มขืนสตรี บางรายประพฤติผิดในภรรยาของผู้อื่น บางรายแย่งสามีกันทุบตีกัน บางรายมีลูกมากเกินไปหาได้ไม่พอใช้ ต้องประพฤติทุจริตในทรัพย์สินของผู้อื่น บางรายแย่งหญิงคนเดียวกัน ต้องทุบตีฆ่าฟันกัน บางรายความรักไม่สมหวังต้องตรอมใจจนสิ้นชีวิต หรือทำอัตฆาตกรรม ความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายเหล่านี้ล้วนมีกามเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งสิ้น ทรงเห็นด้วยปัญญาว่าโลกของกามเป็นโลกที่รกชัฏยุ่งเหยิงเศร้าหมองไม่ปลอดโปร่ง ความสุขที่ปราศจากกามน่าจะเป็นความสุขที่ละเอียดประณีตผ่องแผ้วไม่ต้องระแวงภัย ใครเล่าจะเป็นผู้นำทางพระองค์ให้เดินออกไปจากรกชัฏหรือเรียวหนามแห่งกามนี้เสียได้ ทรงทราบว่าอัครบุคคลประเภทพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้านั่นแล สามารถชักจูงคนให้พบความสุขที่สงบประณีตไม่เจือด้วยกาม แต่บัดนี้บุคคลอย่างนั้นอุบัติขึ้นในโลกแล้วหรือไม่ ทรงให้ราชบุรุษเที่ยวขี่ม้าเสาะแสวงหา วันหนึ่งพระราชาทรงม้าชื่ออุปัตเสด็จไปยังพระราชอุทยาน มีอำมาตย์1,000แวดล้อมเป็นบริวาร ทอดพระเนตรเห็นพวกพ่อค้าม้าประมาณ500มีอาการอ่อนเพลีย ทรงดำริว่าคนพวกนี้เดินทางมาจากเมืองไกลคงจะมีข่าวดีอะไรบ้าง จึงรับสั่งให้พวกพ่อค้ามาเข้าเฝ้าตรัสถามเรื่องราวต่างๆ ทรงทราบว่าพวกพ่อค้านั้นมาจากเมืองสาวัตถี มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างในบ้านเมืองของท่าน พระราชาตรัสถาม ไม่มีพะยะค่ะ พ่อค้าม้าทูลตอบ มีแต่ข่าวการเสด็จอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า พอได้สดับว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อุบัติขึ้นในโลกแล้วเท่านั้น พระสรีระของพระราชาก็เปี่ยมล้นด้วยปิติทั้งห้า ทรงตื้นตันพระทัย ทรงถามซ้ำถึง3 ครั้ง เมื่อได้รับการยืนยันแน่นอนจึงพระราชทานทรัพย์ให้พ่อค้าม้าเหล่านั้น300,000ค่าที่นำข่าวรัตนะทั้งสามมาให้ทรงทราบ พระราชาตรัสกับอำมาตย์ทั้งหลายว่าพระองค์จักไม่เสด็จกลับเข้าสู่พระราชวังอีก จักเสด็จออกบวชในสำนักพระศาสดา อำมาตย์เหล่านั้นก็ถวายปฏิญญาว่าจะตามเสด็จด้วย พระราชาจึงส่งพระราชสารถึงพระนางอโนชาเทวีว่าให้พระนางเสวยราชสมบัติแทนพระองค์ ฝากไว้กับพ่อค้าม้าให้นำไปถวายพระเทวี พวกอำมาตย์ก็เขียนสารถึงภรรยาของตนของตนเช่นนั้นเหมือนกัน พระราชาเสด็จออกจากพระราชอุทยาน มุ่งพระพักตร์สู่นครสาวัตถี แม้อำมาตย์ทั้งพัน เช้าวันนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก ได้ทรงเห็นเรื่องราวของพระราชามหากปินะและพระอุปนิสัยแห่งพระอรหัตผลแล้วจึงเสด็จมาแต่เช้า เสด็จมาต้อนรับพระราชามหากัปปินะ สิ้นระยะทาง120โยชน์ ประทับนั่งเปล่งรัศมีอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคา พระราชาเสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำหนึ่งชื่ออารวปัจฉา เมื่อไม่มีเรือหรือแพจะข้าม จึงตรัสว่า เมื่อพวกเรามัวคิดหาเรือหรือแพอยู่ ความเกิดย่อมนำไปสู่ความแก่ ความแก่ย่อมนำไปสู่ความตาย เราไม่มีความสงสัยในคุณพระรัตนตรัย เราบวชอุทิศพระรัตนตรัย ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นขอน้ำนี้อย่าได้เป็นเหมือนน้ำเลย ดังนี้แล้วระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า แล้วทรงขับม้าลงในแม่น้ำ พร้อมด้วยอำมาตย์พันคน ม้าทั้งหลายวิ่งไปเหมือนวิ่งบนแผ่นหิน ปลายกีบก็มิได้เปียกน้ำ ทรงพบแม่น้ำอีกสายหนึ่งชื่อนีลวาหนา ทรงระลึกถึงคุณของพระธรรมว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น ข้ามแม่น้ำนั้นไปโดยในก่อน เมื่อเสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำจันทภาคาทรงระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นต้น แล้วทรงน้อมพระมนัสอธิษฐานให้ม้าข้ามไปได้โดยในก่อน เมื่อทรงข้ามแม่น้ำจันทภาคาได้แล้วได้ทอดพระเนตรเห็นรัศมีหกสีอันพุ่งจากพระสรีระของพระศาสดา กิ่งคาคบและใบของต้นไทรมีสีดังทองคำ พระราชาทอดพระเนตรเห็นสิ่งมหัศจรรย์ดังนั้นจึงทรงดำริว่า แสงสว่างนี้ไม่ใช่แสงจันทร์แสงอาทิตย์หรือแสงสว่างแห่งเทวดามารพรหมเป็นต้น การที่เราออกบวชอุทิศพระมหาสมณโคดมนั้นพระองค์คงจักทรงรู้แล้วเสด็จมาต้อนรับเป็นแน่แท้ ดังนี้แล้วจึงเสด็จลงจากหลังม้าน้อมพระกายเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ตามสายแห่งพระรัศมี เสด็จเข้าภายใต้พระรัศมีประหนึ่งดำลงไปในมโนศิลารถ ถวายบังคมแล้วประทับนั่งอยู่พร้อมด้วยอำมาตย์ทั้งพันคน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงต้อนรับและทรงแสดงอนุปุพพิกถา เมื่อจบอนุปุพพิกถาพระราชาและบริวารได้สำเร็จโสดาปัตติผล ได้ลุกขึ้นทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระศาสดาทรงใคร่ครวญว่า บาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ของคนพวกนี้มีหรือหนอ ทรงทราบด้วยพระญาณว่ามีเพราะอานิสงส์ที่เคยถวายจีวรแก่ปัจเจกพุทธเจ้าและพระสงฆ์ 20,000 รูป มีพระพุทธเจ้าประมุขในสมัยแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ดังนั้นการที่พวกเขาจะได้บาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์จึงมิใช่ของอัศจรรย์ ดังนี้แล้วทรงเหยียดพระหัตถ์ออกพลางตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นภิกษุเถิด จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้สิ้นทุกข์โดยชอบเถิด ฝ่ายพวกพ่อค้าม้านำความทั้งปวงไปกราบทูลพระนางอโนชาเทวี พระนางทรงทราบแล้วทรงมีความรู้สึกเช่นเดียวกับพระราชา ทรงเต็มตื้นไปด้วยพระปิติโสมนัส พระราชทานทรัพย์ให้พ่อค้าม้าครั้งละ 300,000 3 ครั้ง รวม 900,000 รวมทั้งที่พระราชาพระราชทานด้วยเป็น 1200,000 คนเหล่านั้นได้รับทรัพย์มากถึงป่านนี้ด้วยเหตุเพียงนำข่าวการอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เท่านั้น พระนางอโนชาเทวีทรงดำริว่าการที่ยอมรับราชสมบัติที่พระราชาทรงสละแล้วนั้น เป็นเหมือนทรงคุกเข่าลงรับก้อนเขละที่พระราชาบ้วนทิ้งแล้ว ใครเล่าจักทำได้ ราชสมบัตินี้ได้นำทุกข์มาให้ไม่เพียงแต่พระราชาพระองค์เดียว แต่ได้นำทุกข์มาให้เราด้วยเหมือนกัน เราไม่ต้องการราชสมบัติ เราจักออกบวชอุทิศพระศาสดาเหมือนกัน ทรงแจ้งเรื่องทั้งปวงให้ภรรยาของพวกอำมาตย์ทราบ แม้ภรรยาของพวกอำมาตย์เหล่านั้นก็พร้อมใจกันสละทรัพย์สมบัติและเครือญาติออกบวชตามเสด็จ เสด็จข้ามแม่น้ำทั้งสามสายด้วยรถเทียมม้าโดยทำนองเดียวกับที่พระราชาเสด็จข้าม เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคประทับนั่งแล้วทูลถามถึงพระราชสวามีว่าเสด็จออกบวชอุทิศพระพุทธองค์คงจะเสด็จมาที่นี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าบันดาลด้วยฤทธิ์มิให้หญิงเหล่านั้นเห็นสามีของตนและรับสั่งว่า ขอท่านทั้งหลายจงนั่งฟังธรรมก่อนท่านทั้งหลายจะได้เห็นสามีของท่านณที่นี้เอง หญิงเหล่านั้นมีจิตร่าเริงยินดีว่าจักได้เห็นสามีของตน พระศาสดาทรงแสดงธรรมคืออนุปุพพิกถามีทานเป็นต้น ให้หญิงเหล่านั้นบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ส่วนพระมหากัปปินะเถระพร้อมทั้งบริวารทรงสดับธรรมเทศนาที่พระศาสดาทรงแสดงแก่หญิงเหล่านั้นได้บรรลุอรหัตผลณที่นั้นเอง พระศาสดาทรงทราบดังนั้นแล้วทรงคลายฤทธิ์ให้หญิงเหล่านั้นได้เห็นสามีของตนบวชเป็นภิกษุ ศีรษะโล้นนุ่งห่มผ้ากาสายะ ถ้าพวกเธอเห็นสามีก่อนได้บรรลุธรรมจิตใจจะฟุ้งซ่านไม่ดิ่งลงเป็นหนึ่ง แต่เมื่อพวกเธอได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้วมีศรัทธาอันไม่คลอนแคลนแล้ว พระพุทธองค์จึงให้พวกเธอได้เห็นสามีของตนไม่มีอันตรายในการประพฤติธรรมอีกแล้ว หญิงเหล่านั้นขอบวชพระศาสดารับสั่งให้เดินทางไปบวชในสำนักภิกษุณีที่วัดเชตวันกรุงสาวัตถี พระพุทธองค์เองก็ทรงพาภิกษุใหม่ประมาณ1,000 รูปไปสู่วัดเชตวันเหมือนกัน บรรดาภิกษุทั้ง1,000 รูปนั้นพระมหากัปปินะเถระจะนั่งยืนเดินหรือนอนณที่ใดก็ตามเปล่งอุทานอยู่เสมอว่า สุขจริงหนอสุขจริงหนอ ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นเข้าใจว่าพระมหากัปปินะระลึกถึงความสุขในราชสมบัติจึงเปล่งอุทานดังนั้น จึงนำความข้อนั้นกราบทูลพระศาสดา พระผู้มีพระภาครับสั่งให้พระมหากัปปินะเข้าเฝ้าตรัสถามว่า กัปปินะ ได้ยินว่าเธอเปล่งอุทานปรารภกามสุขและสุขในราชสมบัติจริงหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์ย่อมทรงทราบดีว่าข้าพระองค์ทรงเปล่งอุทานเพราะปรารภกามสุขหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงทราบจริงจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายมหากัปปินะบุตรของเราเปล่งอุทานหาใช่เพราะปรารภกามสุขไม่ แต่เพราะว่าปรารภเนกขมสุข นิพพานสุขจึงเปล่งอุทานเช่นนั้น ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่า ผู้อิ่มเอิบในธรรมมีใจผ่องใสย่อมเป็นสุข บัณฑิตย่อมยินดีในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศแล้ว ดูก่อนพราดา คนเราทุกคนรักความสุขชังความทุกข์ เมื่ออยู่ก็อยากอยู่อย่างเป็นสุข เมื่อตายก็ขอให้ตายอย่างเป็นสุข การกระทำทุกๆอย่างของมนุษย์เราก็เพื่อให้ได้รับความสุขเป็นผลตอบแทน ความสุขเป็นความพอใจอย่างสูงสุดของมนุษย์ มองเผินๆดูเหมือนว่ามนุษย์เรามีความต้องการมากมีจุดประสงค์ในชีวิตหลายอย่าง แต่ความจริงแล้วการกระทำเหล่านั้นเพียงเพื่อให้บรรลุถึงความสุขอันเขาต้องการนั่นเอง อาจเป็นเพื่อความสุขในปัจจุบันหรือในอนาคตที่เขาหวังไว้ มนุษย์เราจึงไม่ชอบคนที่ทำลายความสุขของเขา การศึกษาการทำงานความรักและการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมเป็นต้น ก็ด้วยมุ่งความสุขเป็นผลตอบแทน อาจเป็นความสุขส่วนตัวหรือผู้ที่ตัวรัก หรือความสุขของคนทั่วไป แต่ผลแห่งการกระทำอย่างนั้นก่อให้เกิดความสุขใจแก่ตน อย่างน้อยตนก็พอใจที่ได้ทำอย่างนั้น บ่อเกิดแห่งความสุขความพอใจมีหลายอย่างและหลายระดับ เราจึงได้เห็นคนแสวงหาความสุขในทางต่างๆกัน บางคนแสวงหาความสุขทางกามเรียกกามสุข บางคนแสวงหาความสุขความพอใจด้วยการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม บางคนแสวงหาความสุขจากการประพฤติธรรม เพื่อให้จิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ได้รับความสุขจากการประพฤติเช่นนั้น ท่านเรียกว่าธรรมปิติ และนิพพานสุขโดยลำดับ รวมความโดยย่อว่าโลกียสุขอย่างหนึ่งโลกุตระสุขอย่างหนึ่ง มีความสุขอันเกิดจากธรรมเป็นต้น โลกียสุขทุกอย่างมีความสุขอันเกิดแต่กามเป็นต้น ย่อมเจืออยู่ด้วยทุกข์ไม่มากก็น้อย เป็นความสุขที่ไม่ค่อยปลอดภัยนัก ส่วนความสุขอันได้จากการปฏิบัติธรรมจนใจสงบปราศจากนิวรณ์เป็นความสุขอันไม่เจือด้วยโทษมีความปลอดภัย ธรรมปิติเช่นนี้มนุษย์ทั่วไปไม่เคยได้รับ เป็นความสุขอันผ่องแผ้วประณีตกว่า เป็นธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้ พระอริยเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นย่อมพอใจความสุขอันเกิดแต่ธรรม รังเกียจความสุขทางกามอันปุถุชนพากันหลงไหลมัวเมากันนัก จนถึงต้องทำความชั่วเพราะกามเป็น